ดูค่ะเมื่อกี้ เอ็ม เจ ที่บอกใช่ไหม จะพาไปส่องความหรูหราเป็นความหรูหราระดับ
อา
world class แล้วตอนนี้พื้นที่โดยรอบเนี่ยนะ
อืม
กำลังเจ้าหน้าที่เอ่ยบรรดาสื่อมวลชนบรรดากองเชียร์มาปักหลักรออยู่แล้ว
นี่ private jet terminal ตรงนี้
ถูกต้องเดี๋ยวจะบอกเลยนะว่าถ้าเกิดว่ามาถึงปั๊บจะออกมาทางไหน
อืม
จะได้เห็นหน้าทางช่องทางไหนบ้าง รวมถึงเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำหรูลำใหม่ลำนี้ เดี๋ยวช่วงหน้ามาเล่าให้ฟังค่ะ
บอสคาเฟ่จัดกิจกรรม Exclusive Event with Hybe at Boss Cafe ชวนแฟนคลับของสองหนุ่มดูโอวง Hybe พรีเซนเตอร์ของ Boss Coffee กาแฟพร้อมดื่มอย่างเจมส์และการร่วมมินิคอนเสิร์ตพร้อมสร้างประสบการณ์ใหม่ของการดื่มด่ำรสชาติกาแฟในแบบฉบับของ Boss ที่ชั้น G ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์
We have opened this cafe to deliver and uh, extend the image of premium coffee and also the aspirationalness through real life experiences at this cafe. We have this very special um, exclusive menu that is very popular in this cafe, which is Boss Caramel.